สวัสดีค่ะ ร้านณัฐแทรกเตอร์สาขาหลักของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำทุกวันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ เป็นรถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะ ของคูโบต้านะคะ ตัวนี้นะคะสิได้อุปกรณ์ใบดันนาพานพ่วนนะคะ ยางนาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้านะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทางร้านจำหน่ายเฉพาะเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวสิพาเบิงรอบรถนะคะ ยางหลังสภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ ใช้งานได้อีกนานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะเดิมจากคูโบต้านะคะ เป็นเบาะหนังเดิมนะคะ จากคูโบต้านะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวจะให้ช่างเล็กนะคะ ทดลองระบบให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ สภาพฝนตกไหมนะคะ ลูกค้ากะสิทุลักทุเลแน่จักหน่อยเนาะค่ะ ทางร้านนะคะจำหน่ายเฉพาะเงินสดและออกผ่านธกสนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็ปักหมุดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ มีรถสวยๆให้เลือกมากมาย อุปกรณ์ต่อพ่วงของเราก็จำหน่ายนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ระบบดันไปไถกลับนะคะ ให้ช่างเล็กทดลองระบบให้ดูนะคะ อ่ะไปดูต่อกันที่เพลา พี ที โอ นะคะ หม้อน้ำตัวเครื่องนะคะ หม้อน้ำไม่เดือดไม่ดันนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ควันกะบ่ไหลบ่ไอนะคะ ตัวนี้นะคะ l ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว dt นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด